หมูก้อนกระเทียมรสชาติจัดจ้านหอมอร่อยค่ะ เริ่มแรกก็เตรียมสามเกลอนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย เตรียมนะคะ หมูสับค่ะใส่สามเกลอแล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เกลือปลายช้อน แล้วก็แป้งมันค่ะ ทุกอย่างใส่แล้วนะคะ ขยำขยำขยำให้เข้ากันค่ะ ขยำคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ขยำก็ใช้เวลานะคะ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการขยำเพราะว่าให้ส่วนผสมนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนะคะ พักไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ พักไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมซึมซับเข้าไปในตัวหมูสับนะคะ ปั้นนะคะ ปั้นกลมแบบนี้นะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เท่ากันนะคะ เวลาเราทอดนะคะ เขาจะสุกไม่ทั่วถึงกันค่ะ ค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันลงเลยค่ะ น้ำมันร้อนนะคะ ใส่หมูปั้นที่เราปั้นใส่ไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดนี้เลยนะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ระหว่างทอดนะคะ แล้วก็กลับไปกลับมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ กลับไปกลับมาให้เหลืองๆ ก็ให้เขาสุกนะคะ ให้หมูก้อนของเราสุก สุกประมาณหนึ่งนะคะ เพิ่ม เพิ่มรสชาติสีสัน แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมใบมะกรูด แล้วก็พริกค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดไปผัดมาคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าอยู่ณตอนนี้นะคะ กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แหละเขาก็จะสุกพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าหมูของเราก็สุกประมาณหนึ่งของหมู หมูของเราก็สุกแล้ว แต่ว่ายังไม่เหลืองนะคะ ผัด ผัดไปผัดมาให้เหลืองๆเลยนะคะ วิธีสังเกตนะคะ กระเทียมเราเริ่มเหลืองนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ก็คือนี่แหละค่ะ กระเทียมของเราเหลืองทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันนะ นี่เลยค่ะ หมูก้อนของเราก็จะเหลืองหอมน่ารับทานเลยนะ เพราะระหว่างเราตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ กระเทียมของเราก็มาสุกข้างนอกอีก พอดีเลยนะคะ คือจะกรอบนะคะ หอมเลยนะคะ หอมกะเพราและหอมกระเทียมนะคะ เป็นหมูปั้นที่มีรสชาติจัดจ้านนะคะ หอมอร่อยเลยค่ะ ทานหมูปั้นไปด้วย แล้วก็ใบมะกรูดนะ แกล้มพริกไปอีกเล็กน้อยนะคะ อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ